คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปกราบสักการะปู่ฤาษีพรหมเมธกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูบริเวณรอบนอกกันก่อนนะคะว่า ด้านในเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราเดินเข้าไปเราก็จะเห็นพระพิฆเนศนะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาถวายฟักทองนะคะ พร้อมจุดเลขธูปนะคะ เอ่อเราก็จะมาถวายกับปู่ฤาษีพรหมเมธกันนะคะ ก็มาจุดธูปกันก่อนนะคะ เพื่อกราบสักการะปู่ฤาษีพรหมเมธ
หยอดหนึ่งร้อยเขียนหนึ่งชื่อแล้วก็เลือกหนึ่งพานครับไว้ด้วยกันได้เลย มาสองคนก็ไว้ด้วยกันนะครับ นี่คือจุดหลักของเรานะปู่พรหมเมธองค์จริงครับ
ก็มาขอพรกันไปพร้อมๆกันนะคะ
ปัจจัยจะไปสร้างบันไดกระถางองค์ใหญ่
เราก็ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องที่เราอยากจะขอกับท่านนะคะ ก็ขอให้ปู่ฤาษีพรหมเมธประทานพรที่เราตั้งใจมาขอท่านในวันนี้
มีแบงค์ร้อยไหม เอาสิเดี๋ยวแรกกันดีกว่าตีนี่จะไม่ได้ขอให้สัมภาษณ์ได้ยังไง
มาดูเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ จะมีเลขห้าแปดหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง เลขธูปก็ได้สองศูนย์ศูนย์เป็นเลขธูปสำหรับการขอพรในวันนี้นะคะ